สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
BYD SEALION 7 รถ SUV Sport ในกลุ่ม C Segment ถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่จะถูกทำตลาดในไทยอย่างแน่นอน และเคยถูกนำมาโชว์ตัวในงานมอเตอร์โชว์ 2024 ในประเทศไทย เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเป็นรุ่นพวงมาลัยขวา และนับว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Deepal S07 Honda CR-V และ Tesla Model Y รวมถึงเป็นหนึ่งใน 5 รุ่นใหม่ของค่ายที่เตรียมเข้าขายเมืองไทยภายในปีนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ในโลกโซเชียลก็เผยภาพคันจริง BYD SEALION 7 วิ่งพรางตัวทดสอบ ด้วยการปิดโลโก้ติดป้าย TC ซึ่งเป็นป้ายรถทดสอบก่อนผลิต วิ่งอยู่แถวบางนาตราด รวมถึงได้เชิญสื่อยานยนต์เข้าไปร่วมทดสอบขับขี่ถึงสนามพีระเซอร์กิต อำเภอพัทยาจังหวัดชลบุรีมาแล้ว และถึงตอนนี้ก็ใกล้เต็มแก่แล้วที่จะทำคลอด ปล่อยเจ้า BYD SEALION 7 วิ่งบนถนนเมืองไทยในเร็วๆนี้ สำหรับจุดเด่นของ SEALION 7 คือเทคโนโลยี CTB หรือ Cell to Battery ซึ่งผสานแบตเตอรี่เข้าเป็นส่วนหนึ่งของพื้นตัวถัง ช่วยให้ไม่มีส่วนที่นูนขึ้นมาจากตัวแบตเตอรี่ ผลคือเพิ่มพื้นที่ได้สูงสุด 66% และเพิ่มพื้นที่แนวตั้งได้อีก 10 มิลลิเมตร ทั้งยังมีระบบควบคุมการทรงตัวที่พัฒนาขึ้นเพื่อรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ โดยมิติตัวรถของ BYD SEALION 7 จะมีความยาวที่ 4,830 มิลลิเมตร กว้าง 1,925 มิลลิเมตร สูง 1,620 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,930 มิลลิเมตร หุ้มด้วยยางขนาด 245 45 R20 และมีความจุที่เก็บสัมภาระขนาด 500 ลิตร ซึ่งจะมีขนาดและมิติตัวถังที่ใกล้เคียงกับ Deepal S07 Honda CR-V และ Tesla Model Y รวมถึงจะมีช่วงล่างด้านหน้าแบบปีกนก และมัลติลิงก์ที่ด้านหลัง ซึ่งจะช่วยให้ควบคุมการขับขี่ได้อย่างแม่นยำและนุ่มนวล โดยรูปลักษณ์ภายนอกของ BYD SEALION 7 จะคล้ายกับรถยนต์ไฟฟ้าซีดาน BYD Seal แต่ BYD SEALION 7 นั้น มาพร้อมนวัตกรรมใหม่มากมาย โดยจะมีเส้นสายตัวถังที่ได้แรงบันดาลใจมาจากรถยนต์ต้นแบบ Ocean X Concept พร้อมคงเอกลักษณ์ไฟหน้าซิกเนเจอร์ของผลิตภัณฑ์กลุ่ม Ocean ส่วนด้านหลังดูโดยรวมก็คล้ายกับ BYD Seal ด้วยไฟท้ายยาวพาดด้านหลัง มาพร้อมสปอยเลอร์หลังคาที่เสริมความสปอร์ตมากขึ้น และด้านงานวิศวกรรม จะใช้ e-platform 3.0 Evo ใหม่ ที่ถูกอัปเกรดจาก e-platform 3.0 เพื่อปรับปรุงระบบส่งกำลังและความสามารถในการชาร์จแบตเตอรี่ที่ดียิ่งขึ้น ส่วนภายในห้องโดยสาร จะถูกติดตั้งเบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง และเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง พร้อมกับระบบระบายอากาศและอุ่นเบาะ พร้อมระบบบันทึกตำแหน่งเบาะนั่งของผู้ขับขี่ กระจกมองข้างปรับองศาอัตโนมัติ พร้อมระบบทำความร้อนไล่ฝ้า ระบบฟอกอากาศประจุลบพร้อมกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ถึงระดับ CN 95 อีกทั้งจะมีหลังคาแบบ panoramic glass roof ขนาดใหญ่ แต่ไม่ต้องกลัวร้อน เพราะได้มาพร้อมกับเทคโนโลยีการตัดแสงและรังสี UV เพื่อป้องกันความร้อนเข้าสู่ห้องโดยสารอีกด้วย ขณะที่กระจกบังลมหน้าและหน้าต่างแถวหน้า และหลังจะเป็นแบบเก็บเสียง หน้าจอเรือนไมล์แสดงข้อมูลผู้ขับขี่จะมีขนาด 10.25 นิ้ว พร้อมกับหน้าจอสัมผัสระบบมัลติมีเดียขนาด 15.6 นิ้ว ปรับหมุนด้วยไฟฟ้า และเครื่องเสียงแบบพรีเมียมพร้อมลำโพง 12 ตำแหน่ง โดยจะถูกตกแต่งห้องโดยสารด้วยแสงไฟสร้างบรรยากาศได้มากถึง 128 สี ในด้านขุมพลังการขับเคลื่อนของ BYD SEALION 7 เวอร์ชันจำหน่ายไทย คาดว่าจะมากับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ให้พละกำลังสูงสุด 523 แรงม้าหรือ 390 กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด 670 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ full-time มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 82.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับขี่ได้ระยะทาง 540 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC โดยจะมีอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลา 4.5 วินาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบ Single Speed ส่วนระยะเวลาการชาร์จกระแสตรง DC จะรองรับกำลังสูงสุด 150 กิโลวัตต์ ชาร์จจาก 30-80% ภายในเวลา 30 นาที ส่วนกระแสสลับ AC รองรับสูงสุด 11 กิโลวัตต์ มาพร้อมระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าสู่อุปกรณ์ภายนอกและรถไฟฟ้าคันอื่น ในระบบ V2L ในระบบความปลอดภัยและระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะที่ถูกใส่เข้ามาให้นั้นจะได้แก่ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบป้องกันการลื่นไถลขณะขับขี่ ระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้าและด้านหลัง ระบบช่วยเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยเตือนวัตถุเคลื่อนผ่านขณะเปิดประตู ระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถผ่านในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบช่วยเบรกเมื่อมีรถผ่านในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถฉุกเฉิน กล้องมองรอบคัน 360 องศา ระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go เซ็นเซอร์ช่วยจอดด้านหน้า 2 ตำแหน่งด้านหลัง 4 ตำแหน่ง ระบบช่วยควบคุมความเร็วอัจฉริยะ และระบบตรวจสอบความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่เป็นต้น สำหรับ BYD SEALION 7 รถยนต์ SUV ไฟฟ้า ได้ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศจีนไปก่อนหน้านี้แล้ว ด้วยราคาเริ่มต้น 189,800 หยวน หรือประมาณ 980,000 บาท ซึ่งเราต้องรอติดตามกันต่อไปว่า ทางเรเว่จะนำเข้ามาจำหน่ายในไทยราคาเท่าไหร่ ส่วนกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทย คาดว่าอาจจะเป็นภายในปลายปี 2024 นี้ หรืออย่างช้าสุดคือต้นปีหน้า ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร ทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบ โดยเร็วที่สุด สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ